เซ็กซ์ตอนเช้ามีดีกว่าที่คิด ข้อแรกเลยเซ็กซ์ตอนเช้าจะหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขมากที่สุด โดยปกติเวลาที่เรานอนหลับโดปามีนจะสูงที่สุดในตอนเช้า ซึ่งช่วยให้เกิดการตื่นตัวทางเพศ และเมื่อเรามีความสุขในตอนเช้าแล้วจะทำให้เรารู้สึก productive มากขึ้น ข้อ สอง อาจฟินและเสวกว่าเดิม โดยทั่วไปแล้วทั้งคนที่มีจูและจิ๋มจะมีระดับฮอร์โมนทางเพศสูงในตอนเช้า เนื่องจากร่างกายของเราทำงานเพื่อเติมเต็มฮอร์โมนทุกชนิด รวมถึงฮอร์โมนเกี่ยวกับเซ็กส์ไปแล้วในช่วงเวลากลางคืน ข้อ สาม เพิ่มความผูกพันให้กับเราและ partner ความผูกพันและความแนบชิดทั้งสองอย่างนี้คือฟังก์ชันสำคัญของออกซิโทซิน ซึ่งจะทำให้เรารู้สึก well-being ระหว่าง partner อีกด้วย ข้อ สี่ ลดความเครียดเพิ่มความมั่นใจในการใช้ชีวิต เพราะมันจะช่วยให้เราเริ่มต้นวันด้วย mood ดีๆ เนื่องจากสารเอนโดรฟินหลั่งออกมาจะสามารถลดระดับฮอร์โมนความเครียดลงได้
และข้อ ห้า ช่วยเพิ่มความอิ่มเอิบบนใบหน้าได้
นอกจากจะปรับเรื่องอารมณ์แล้วเซ็กส์ยังเพิ่มเลือดฝาดบนใบหน้าให้เราดูผิวสุขภาพดีอีกด้วย ไม่ว่าจะเซ็กส์เวลาไหนก็ให้ความสุขและประโยชน์ดีๆกับเราได้เสมอ แต่สิ่งที่สำคัญเซ็กส์ต้องเป็นสิ่งที่ผ่านการยินยอมของทั้งสองฝ่ายก่อน หวังว่าทุกคนจะมีเซ็กส์ที่ดีนะ ติดตามบทความดีๆแบบนี้ได้ที่ TikTok Mirror Thailand